ที่กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ตัวแทนผู้เสียหายจากการถูกนายจ้างเถื่อนหลอกไปทำงานต่างประเทศเข้าแจ้งความหลังจากโอนเงินแล้วไม่ได้บินครับ
จากขอนแก่นค่ะ
จากขอนแก่นลงทุนไปเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เขาจะให้ไปทำอะไรคะ
อ่า ไปทำเกษตรค่ะ
ไปทำเกษตรที่เกาหลีเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เกาหลีนะคะห้าหมื่นห้าพันบาทแต่ไม่ได้ไปนะคะ มีจากที่ไหนอีกไหมคะ
สกลนครทั้งหมดสี่หมื่นสามค่ะ
สกลนครอีกสี่หมื่นสามให้ไปทำงานทำอะไรคะ
เอ่อทำเกษตรเหมือนกันกับน้องค่ะที่เกาหลีใต้ค่ะ
ทำเกษตรที่เกาหลีใต้นะคะ มีที่เหลือคะเหมือนกันไหมคะ
ทุกคนเหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันค่ะ
ทุกคนเหมือนกันนะคะสี่หมื่นบ้างห้าหมื่นบ้างแปดหมื่นบ้างแล้วแต่นะคะร้อยกว่าคนก็มูลค่าเสียหายมากมายนะคะ
ผู้เสียหายกว่าหนึ่งร้อยรายมูลค่าความเสียหายหลายแสนบาทไปทำงานต่างประเทศต้องตรวจสอบข้อมูลบริษัทจัดหางานจากกรมการจัดหางานไม่ถูกหลอกให้เสียเงินฟรีนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงเงินกองทุนประกันสังคมตั้งเยอะแยะตั้ง สองจุดหก ล้านล้านบาทแล้วทำไมการพิจารณาปรับปรุงสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทำไมถึงยังไม่ผ่านความเห็นชอบของบอร์ดประกันสังคมครับฟังในสัทธารมธรรมบุษดีกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนตอบครับ
คนที่ต้องส่งเงินเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท แต่จะได้รับเงินบำนาญเพียงแค่พันกว่าบาท นี่คือความเจ็บปวดที่เราพยายามที่จะส่งต่อไป แต่แน่นอนครับ เงินกองทุนมหาศาลในส่วนนี้ ต้องอยู่ในที่สว่าง ต้องให้ทุกท่านช่วยกันทำข่าว ส่งสารให้ทุกคนได้ยิน ให้เห็นความเจ็บปวดของคนธรรมดาที่เราพยายามจะถ่ายทอดออกมาครับ
ครั้งนี้ไม่ผ่านเตรียมพิจารณาใหม่เดือนมีนาคมนี้แหละครับเจ้านายปูนปูน